ส่วนคู่เนี้ยเขาก็ออกตัวเลยนะคะ ว่าไม่ได้หวานกันตั้งแต่แรกค่ะสำหรับโอ๊ตปราโมทย์แล้วก็แฟนสาวพลอยชานะคะเพราะเขาก็บอกแบบนี้ค่ะว่าเนี่ยก็คบกันแบบคนโตๆแล้วละค่ะ ตั้งแต่เปิดตัวว่าไม่โสดแล้วเนี่ยก็แทบจะไม่ได้เห็นหน้าค่าตาหวานใจคนใหม่ของพ่อหมีโอ๊ตปราโมทย์กันสักเท่าไหร่เลยนะคะ แต่สาวพลอยชาเขาก็แอบมาให้เห็นแวบๆในคลิปรายการค่ะงานนี้พ่อหมีโอ๊ตเขาก็บอกเลยว่าไม่ได้เปิดตัวแต่ก็ไม่ได้ปิดบัง เพราะว่ารักครั้งนี้เนี่ยคบกันแบบผู้ใหญ่ ถ้าทนคนอย่างเขาได้เนี่ยทุกอย่างก็ราบรื่นแล้วละค่ะ
เพื่อนแนะนำครับคือจริงๆรู้จักกันก่อน แล้วก็รู้จักกันมานานแล้วด้วยเคยเจอกันแต่ว่าไม่เคยได้คุยจนมีโอกาสได้คุยแล้วรู้สึกว่าด้วยด้วยอายุด้วยมันมันก็เลยทำให้คุยกันแล้วเข้าใจกันง่ายผมไม่ได้เปิดตัวแต่ว่าผมมาใช้ชีวิตปกติแบบนี้อยู่แล้วแล้วก็ไปไปเที่ยวแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปนั่นแหละก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปถ่ายลงถ่ายรูปมันไม่ค่อยมีเวลาเจอกันก็จะเจอกันเวลามีทริปไปเที่ยวนี่แหละเพราะว่าผมทำงานทุกวันอยู่กันแบบผู้ใหญ่เจอกันเมื่อเรามีเวลาว่างตรงกันไม่ได้พิสูจน์อะไรเลยครับเอางี้ถ้าเขาทนคนอย่างผมได้อะก็โอเคแล้ว